เฮ้ยผมไอ้นี่ไปปะวะ ไอ้นี่มันจะไม่ตายไหมอะถ้างั้นอะตายแหละตายแหละตายแหละ มึงไงคิดมากยังไงก็ตายแหละเนาะ เนาะเนาะเนาะ เนาะ เนาะ โอ้ ทำอะไรอีกแล้วมึงทำอะไรลงไปอีกแล้วเพื่อน มึงทำอะไรลงไปอีกแล้ว เออ เออ โอ้โห แม่งสุดมากเลยอะโคตรของโคตรจะสุดนะ ปวดใจมาก แชทไม่ขึ้นจอเหรออ้าวอ้าวเหี้ยวอ่ะวันนี้แชทไม่ขึ้นจอ อ่ะ รอดูนะว่ามันดีขึ้นไหม เออ เออเหรอ ใช่ <laughs> เออเหรอใช่ หุย ไม่อัพไหมอ่ะไม่อัพเทียมไหมอ่ะไม่อัพเทียมไหมอ่ะไม่อัพเทียมไหมอ่ะ ใช่ไหมล่ะถ้าไม่เจอแล้วทำอะไรได้อ่ะ ผมหวังสูงมากอ่ะเย็ดเป็ด ครบมาครบจบในที่เดียว ค่อยว่ากัน ค่อยว่ากัน tomorrow เฮ้ย turn หน้านะ turn หน้าพอแพมนะไม่ใช่ turn นี้พอแพมนะ ยา ผมทอนปีศาจได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่มีปรับ stat เกินไปว่ะ stat มันตะมุตะมิไปวะ ฮะ มันจะไม่ตะมุตะมิไปเหรอ โอ้โอ อุ้ย อยากได้ใบนี้ ไม่กินอย่างเงี้ยเหรอ ทอนในนี้เลยเพราะผมมั่นใจมากว่ามันจะกินตัวนี้ ดีนะมันไม่กินในตัวนี้ นี่ไงไข่พี่แบน ขายหนึ่งแล้วก็อัพ tier ขายนี่ไหม ขายก็ได้นะ อุ้ยแต่ว่า ตัวใหญ่ว่ะ มันมันเป็นไอ้นี่จริงปะเนี่ยมันเป็นมิวเฮาส์จริงปะเนี่ย มึงเป็นมิวเฮาส์ที่ high roll อะ ไม่ได้นะไม่ถูกต้องนะ ผมยอมรับไม่ได้มากเลยอะ มันมี Eternal Knight สองตัว แล้วผมไม่มีมังกรเลยเจ้าค่ะ เอามังกรมาให้กูทำไม มันต้องมีเผ่าไดโนเสาร์ใช่ไหมถึงจะไอ้นี่ได้ เย้ ตัว generate ไอ้นี่คือดีมากเลย เฮ้ยเหมือนจะไหวด้วยนะ ดูจาก stat แล้วอะ ดูดิ แล้วอยู่ดีๆพอจะไหวมึงก็แบบเก่งขึ้นมากันทุกคนเลยอะ เออ พอรู้ว่าจะสู้ได้ปุ๊บมึงเก่งเลยนะ ดีมากทุกคน ดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถือว่าสวยอยู่ ขายไข่ เป็นคงขายไข่ อุ๊ย เอ้าเมก เมกอันเดด ก็ได้อยู่นะ <laughs> ก็ยังได้อยู่นะเมกอันเดด กูเอาคาบา แล้วไงก็ค่อยว่ากันเงี้ยเหรอ เอ้า เอ้า ทำไมทำเงี้ย โอ้ แม่งแบบ ไปหมดเลย ไปหมดเลย ความหวังความฝัน และไอ้นี่ดันตบอ๋อเสียใจอ่ะ เสียใจ ฮาเสียใจ ตกลงจะฮาหรือจะเสียใจ โลก่อนเนี้ยโลก่อนก็ได้วะ ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เหรอถ้าไอ้นี่ลงเท่าไหร่ สี่เหลือหก ขายสองแล้วก็กด กดไข่อย่างเงี้ยเหรอ ก็ได้ปะ ก็ได้นะแล้วขายขายขายไอ้นี่ เอ้ยก็ถูกนี่ ก็ถูกปะ ผมปล่อยนี่เหรอผมไม่ triple อย่างเงี้ยเหรอ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผม transition ออกอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห กินดีอยู่ดีอีกแล้วพวกมึง เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ เอา ตัดทลา ไอ้นี่ปะล่ะ เชลวิสเลอร์มีอันเดสเมก แล้วก็ฟาร์มแบบไอ้นี่เหรอ เทิร์นนี้ปล่อยให้เขาไปก่อน ให้เขาได้ย่ามใจไปก่อน คนจริงตีขวาอ่าคนจริงตีขวา อืม ให้เขาได้ย่ามใจไปก่อน สวย โดนเท่าไหร่โดนเจ็ดอุ้ย ผมหายนี่อุ้ยผมเจอผีเหรอ มึงจะอุ้ยบ่อยไปแล้วนะ เฮ้ยมา แล้วก็นี่ เมื่อกี้เขามีอะไรนะ ไอ้นี่ไป ลงไอ้นี่ไอ้นี่ไปไอ้นี่ไป ลงไอ้นี่ ซื้อไอ้นี่เหรอ เพื่ออะไรวะไม่รู้อะซื้อมาทำไมก็ไม่รู้อะ พี่แบนเหรอ เฮ้ยนั่นมัน tier หกนี่หว่า เอาไหมอะ ผมก็ต้องขายไอ้นี่ด้วยถูกไหมแล้วผมก็ซื้อไอ้นี่ เสร็จแล้วผมก็ ลงไอ้นี่ก่อน ดู tier หกก่อน มีเมกเหรอเมกเอาไอ้นี่ ผมขายใครอะ ขายขายไอ้นี่เหรอ เฮ้ยผมไอ้นี่ไปปะวะ ไอ้นี่มันจะไม่ตายไหมอะถ้างั้นอะตายแหละตายแหละตายแหละ มึงไงคิดมากยังไงก็ตายแหละเนาะ เนาะเนาะเนาะ เนาะ เนาะ โอ้ ทำอะไรอีกแล้วมึงทำอะไรลงไปอีกแล้วเพื่อน มึงทำอะไรลงไปอีกแล้ว เออ เออ โอ้โห แม่งสุดมากเลยอะโคตรของโคตรจะสุดนะ ปวดใจมาก ปวดใจสุดๆ ชั่วช้าสายามัญญานาญานาม <laughs> พูดไม่ชัดแล้ว พูดไม่ชัดแล้ว โอ้ เร็วมากนะ กูเอาครับไม่ทันแล้วมึงอ่ะ เอามาก่อนก็ได้ โอ้แล้วมีแค่นี้ขายไข่พี่แบนทิ้งไหมอ่ะถ้างั้นน่ะ โอ้ my god ผมทำอะไรลงไป โอ้ผมอยากลงไอ้นี่อะทำไงดีวะขายนี่เหรอ ไอ้นี่เหรอโอโอ โอโอยังไงดีขายแค่นี้เหรอ หน้ากาอู้ยอู้ยใจบาปหยาบช้า ใจบาปหยาบช้า อันเดดเหรออันดูดเหรออันดูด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 ตีอันดูด ใช้นี่ก็เป็น ขายขายไข่พี่แบนนะผมว่าผมต้องขายไข่พี่แบนว่ะ ไข่ไข่พี่แบนแม่งของแสลงวะ อุ้ย อุ้ยเชลวิสเลอร์ ต้องขายไข่พี่แบนแหละ ผมต้อง golden เชลวิสเลอร์ให้ได้ I believe I believe ไข่พี่แบน นั่งเล่นก่อน ตั้งสมาธิขั้นสุด หาเกาะก่อนหนึ่งอันถ้าได้เกาะหนึ่งอันชีวิตจะดีขึ้น เอาเกาะมาหนึ่งอัน ไข่ไข่พี่แบนถ้าได้เกาะจะเก็บไข่พี่แบนไว้ปะ คือพี่แบนคือนี่ โกลเด้นพี่แบนอ่าถ้าอย่างนี้ก็ยังไง ใช้นี่ ขายไข่ต้องขายไข่แหละตรงเนี้ย ไอ้นี่ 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 ขาย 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 อัพเทียขาย ขาย หกใบป่ะที่ได้อ่ะ ใช้ใช้ใช้ โก กี่ใบหกใบป่ะ ดู ขายขายอย่างเงี้ยเหรอขาย โอ้ไม่ได้ก่ออ่ะ คือมันไม่ปลอดภัยอ่ะมันยังรู้สึกแบบไม่พออ่ะ โอ้เสียดายมากเลยลูกนี้น่าจะซื้อ spell ตรงนั้นว่ะ เฮ้ย มันไม่ได้มีอะไรนี่ว่ะ เราก็แค่มันโหไปเองนี่ว่ะ turn สิบเอ็ดปะโถเอ้ยกูก็นึกว่าโหด <laughs> ปะโถเอ้ยกูก็นึกว่าโหด Golden Shell Whistler แล้วจบ แล้วจบ แค่นั้นเพื่อนแค่นั้นแค่นั้นเลยแค่นั้นเลย เอาเอาเกาะมาก่อนได้ไหมอ่ะมันการันตี top สี่อะถ้าได้เกาะอะ เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวหา triple แล้วค่อยใช้ เอ่อนากา ไอ้นี่ปีศาจมีไหมไม่มี เชลวิสเลอร์มีไหมไอ้นี่มีไหม เชลวิสเลอร์มีไหม ลงไอ้นี่ก่อนนะ เกาะอ่าโอเค ได้เกาะแล้วผมสบายใจแล้ว งับเหรองับอ่ะ งับใครอ่ะไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขายนี่ทิ้งลงไอ้นี่ Battle Cry ไปเกาะ ขาย Silent Swimmer โล ออก นากาอยู่ไหน นากา นากา ไอ้นี่เป็นใคร นากาไอ้นี่เป็นใคร แบรนด์โอ้ยมันมีไอ้นั่นนี่หว่า ถ้า turn หน้าผม roll แล้วหาไม่เจอเชลวิสเลอร์หรือว่านาร่าผมก็จะ ผมก็จะยอมพ่ายแพ้และทิ้งผัดไป ผมจะไม่ดื้อดึง ผมขอสัญญาว่า ผมจะเป็นเด็กดี เอาเชลวิสเลอร์มาให้กูเถอะ เอามาเถอะเพื่อน comp นี้แหละคือ comp ที่โลกต้องการ เฮ้ยเชลวิสเลอร์มัน tier สามนี่หว่า เก้าใบอะทำไงวะ คือ อ้าวนี่ไง ไม่ต้องรอแล้วเอาอย่างนี้ขายแม่งทิ้งได้เลย ปาบ ลาก่อน ลาก่อยเวน Eye of the Earth Mother อ้าว อันเดสเราไม่มีถูกไหม ลงได้ถูกไหม และนี่คือคอมโบนาร่านะครับทุกคน เออ คอมโบนาร่าที่ถูกต้องเล่นอย่างนี้นะเด็กๆ คอมโบนาร่าที่ถูกต้องเล่นอย่างนี้นะครับเด็กๆ ผมควรจะเอา taunt ออกจากไอ้ไอ้นั่นเนาะ Pro Reaper เนาะ ไอ้ taunt ออกมันอยู่ tier ไหน tier สามเหรอ คุงเกงอยู่ tier สามเหรอไหนวะ tier สองเหรอ เอาค้างอ่าเด็กแคคเกอร์เจ๋ง กางเกงมันอยู่ tier ไหนวะ tier สามปะ นี่ไง งับงับ baby what's up งับงับ ปีศาจกินหมด กินครบจบในที่เดียวอย่างเงี้ยเหรอ ขายนี่ลงไอ้นี่ บัฟใช้ ใช้ใช้ เดี๋ยว กด งับ ลงถอน งับงับ baby what's up ลง กิน งับงับ baby what's up มึงก็ขยันไปตัวเดียวจังเนาะ ถ้าเกิดโดนไอ้นี่มาแล้วเหวอนะกูจะ หัวเราะให้ <laughs> กูจะรอหัวเราะซ้ำให้ อุ้ยมันรีรอยเจงกระดิ้นใส่เรา ดีโรยอืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอาโล่ออกด้วยรีโรยเจงกินโอเค รีโรยเจงกินเออโอเค รอย หัวใจจะวาย <laughs> หัวใจจะวาย เรารู้ว่ามันคูณสองผมหากางเกงก่อนดีกว่า กางเกงสำคัญนะ กางเกงสำคัญนะเพื่อน กางเกงเป็นสิ่งสำคัญเฮ้ยกางเกงเป็นสิ่งสำคัญ ไหนอะ ทองจะหมดแล้วเพื่อน มึงตลกเหรอ คิดว่ากูตลกกับมึงปะล่ะ กางเกงเป็นสิ่งสำคัญ อุ้ย <laughs> ไม่ควรวะ ควร ปีศาจอ่ะ ผมอยากได้กางเกงอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้อันนั่นก็ดีนะ Straight Shot อ่ะ เออผมควรจะต้องซื้อ Straight Shot ป่าวะ จะซื้อรีลอยแต่ว่าถ้าลงไอ้นี่ยังไงก็ไม่ทันอ่ะ แล้วเราก็จะไม่ได้ใช้พิษที่เรา ร่ำเรียนมา ผิดหวังว่ะกูนึกว่ามึงจะใหญ่ปะโถเอ้ย ปะโถเอ้ย มันไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่คู่ควรอ่ะ You are not my worthy opponent นะ Snap finger ไปหนึ่งที ไม่ดังไม่ดังเอาใหม่ ตายไปซะ โอเค <laughs> และนี่คือวิธีการเล่นคอมนาร่านะครับเด็กๆ